มีพี่พี่ เอฟ ซี ถามเข้ามานะคะว่าสายน้ำพุ่งอ่ะใช้ยังไงแล้วมันพุ่งแบบไหนนะคะกำลังจะตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกใช้ระบบน้ำแบบไหนดีเนาะวันนี้น้องก้อยพามาดูแปลงหญ้าค่ะ อันนี้จะเป็นสายน้ำพุ่งแบบห้ารูนะคะ ก็จะพุ่งแบบนี้ค่ะ เป็นละอองฝอยๆเหมือนฝนตกแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องถ่ายย้อนแสงนิดนึง ไม่งั้นเขามองไม่เห็นค่ะทุกคน <laughs> น้องก้อยไม่แน่ใจว่าในกล้องอะมองเห็นหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะพุ่งแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบห้ารูนะคะ ก็จะเป็นละอองฝอยๆแบบนี้ค่ะ วิธีการต่อก็ถ้าเราจะต่อแบบง่าย ๆนะคะ ก็คือเราเอาสายยางที่เป็นสายยางน้ำของเราอะค่ะ ก็เสียบใส่กับสายน้ำพุ่งแบบนี้แล้วก็เปิดน้ำได้เลยค่ะ ส่วนการพุ่งเนี่ยจะพุ่งเบาหรือพุ่งแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแรงดันน้ำนะคะ แรงดันน้ำของเราเนี่ย มีแรงดันเยอะแค่ไหนเขาก็จะพุ่งแค่นั้น ยิ่งสายเรายาวมากเท่าไหร่แรงดันน้ำก็ต้องแรงมากเท่านั้นค่ะทุกคน มันก็จะเหมือนเราใส่สปริงเกอร์อะทุกคน มันก็จะเป็นฝอยๆแบบนั้น แต่ว่าข้อดีของการใช้สายน้ำพุ่งก็คือ เราซื้อสายน้ำพุ่งหนึ่งม้วนเนาะ เหมือนน้องก็ไปซื้อเมื่อวาน หนึ่งร้อยเมตร สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อท่อ ไม่ต้องเสียเงินซื้อท่อนะคะ มันก็จะประหยัดตรงนี้ค่ะ